ริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนามรัตนวาสิกขาบทที่สิบที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่าห้ามภิกษุทำจีวรมีขนาดเท่าหรือใหญ่กว่าจีวรของพระพุทธเจ้า วัตถุประสงค์ที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติสิกขาบทข้อนี้ก็เพื่อที่จะไม่ให้ภิกษุทำจีวรขนาดเท่าหรือว่าใหญ่ฝ่า ก็ด้วยเหตุว่าจะทำให้มีคนเข้าใจผิดว่าคนคนนั้นภิกษุรูปนั้นๆเป็นพระพุทธเจ้าได้นี่ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือจะทำให้พุทธบริษัททั้งหลาย ว่ากล่าว ภิกษุรูปนั้นๆได้ พระองค์ก็จึงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ เอาไว้ ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันเมืองสาวัตถี พระนันทเถระซึ่งเป็นน้องชายต่างมารดาของพระพุทธเจ้า มีรูปร่าง คล้าย กับพระพุทธเจ้า ต่างกันที่ว่า พระนันทะ จะมี ความสูง ต่ำกว่า พระพุทธเจ้า สี่นิ้ว ขนาดจีวรที่ใช้ ของพระนันทะก็เท่ากับพระพุทธเจ้า วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายเห็น พระนันทะเดินมาแต่ไกลก็ คิดว่าเป็นพระพุทธเจ้า เสด็จมา ภิกษุเหล่านั้นก็ต่างก็ลุกขึ้น ยืนรับ เมื่อท่านเดินเข้ามาใกล้จึงรู้ว่าเอ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ ภิกษุที่แก่พรรษาฝ่า ต่างก็พากันตำหนิติเตียน ท่านว่าท่านหน้าตาเหมือนกับพุทธเจ้า ก็ไม่ควรที่จะห่ม จีวรขนาดเท่าพระพุทธเจ้า ทำให้ ภิกษุทั้งหลายเข้าใจผิด ต่างก็ติเตียน คำกล่าวติเตียนเหล่านี้ขยายวงกว้างไปก็ทราบถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จึงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ข้อนี้ขึ้น มา เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตามก็คือ ห้ามภิกษุทำจีวรให้มีขนาดเท่าหรือว่าใหญ่ฝ่า จีวรของพระพุทธเจ้า อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้ รับฟัง เพื่อ เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ และได้รู้พระธรรมวินัยในทางพระพุทธศาสนาเจริญพร